ที่นี่นะคะ นอกจากว่าเราจะเป็นผู้บริหารด้านเกษตรแล้วนะคะ
ครับนะครับ
เราก็เนี่ยเป็นผู้บริหารในการเรื่องของการเลี้ยงไก่งวง
อ่า
ห่าน เพราะพวกนี้มันจะส่งเสียงร้องทั้งวันเนาะ สัตว์ที่ที่เข้ามาในสวนเราที่มันไม่ดีมันก็จะไปจากสวนเราเนาะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือ อย่างหนึ่งเนาะพวกเราอยู่ในป่านะ งูเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ฟังเสียง
ค่ะ
พอมันเจอสิ่งที่มันมีเสียงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่อยู่
ค่ะ
วิธีที่คิดเลยเพราะว่า อ่างูอะเนาะพวกสัตว์อื่นๆที่ไม่ชอบไอ้ที่พวกนี้ไล่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกหน่วยสอดแนม
เนี่ย
ส่งไปเคลียร์พื้นที่ก่อน
แล้วก็จะเดินทั้งวันเดินรอบแปลงเลยเนี่ยน้องน้องไก่งวงกับน้องห่าน
อ่านะครับ นะครับอ่าอันนี้หนึ่งอันเนาะที่เราเห็นชัดๆนะครับ
ก็เดินรอบแปลง ค่ะ ค่ะ
สองแล้วเราจะเห็นทุเรียนเนาะ ไม่มีกรง
ค่ะ
กันกระรอก นะครับ ไม่มีอุปกรณ์กันกระรอก
ไม่มีอะไรมาเจาะ
แล้วลำต้นไม่มีสังกะสี
มาเจาะลูก ค่ะ
กันกระรอกเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับพี่เขามีอะไรครับนี่นี่
มีต้นกาแฟ
พันธุ์อะไรพี่ปลูกพันธุ์อะไร
โรบัสต้า
กาแฟโรบัสต้านะครับต้องเป็นย้ำโรบัสต้าเนาะเหตุผลเพราะว่าโรบัสต้าเนี่ยคาเฟอีนสูง นะครับแล้วก็ต้นต้องใหญ่นะบางคนบอกทำไมไม่โอ้ดูต้นดูต้นกาแฟเขาเนาะสามสี่เมตร
ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วเขาปลูกถี่มาก
ค่ะ
นี่นะครับนี่คือบริหารต้นกาแฟนะครับบริหารต้นกาแฟนะครับ